สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ และก็สวัสดีชาวราศีมีนหรือลัคนามีน สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยประจำเดือนกันยายน สองห้าหกห้า นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ที่ทุกท่านกรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตาม อาจารย์ขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นการอ่านดวงดาวมีผลยังไงกับตัวชาวราศีมีนลัคนามีนบ้างนะคะ ดาวประจำตัวของท่านยังเดินเป็นเกษตรอยู่ในบ้านของตัวเองเกษตรคือความมั่นคงคือความก้าวหน้า เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนท่านก็ยังมีความมั่นคงความก้าวหน้าในชีวิต อ่า คือไม่มีปัญหาอะไรมากมายที่จะมาทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยแก้ไขไม่ได้นะคะ อาจารย์มองประเด็นแบบนั้นอยู่นะคะ ดาวพระพุธยังเล็งท่านอยู่ก็ยังให้ความหมายดีเด่นนะคะความหมายดีเด่นเพราะพระพุธเป็นเกษตรเป็นอุดด้วยนะคะทำให้ตัวท่านเนี่ยมีสติปัญญามีความ มีไหวพริบปฏิภาณในการที่จะสร้างอะไรใหม่ๆสร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเองอยู่ตลอดก็ได้นะคะแต่ทีนี้มันก็จะมีดาวย้ายในวันที่สองเนี่ยพระพุธเนี่ยเขาจะย้ายย้อนกลับมาที่ราศีสิงห์อ่าซึ่งเขาเรียกพักองศาที่คำว่าเรือนอริแล้วก็ดาวพระศุกร์เดินมาที่ ราศีสิงห์มาเจอกับพระอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่สมพลอ่าอันนี้คู่วิชาการนี้ก็คู่ธาตุน้ำเกิดขึ้นนะคะในความหมายของดวงดาวว่าจะเป็นยังไง อ่าเราก็ไปดูพระศุกร์ก่อนพระศุกร์มาจากเรือนอะไรนะคะ พระศุกร์มาจากเรือนสหชะค่ะสหชะแปลว่าการคอนแทคการติดต่ออริอาจจะเกิดปัญหาอุปสรรคบ้างมีสิ่งหลายๆสิ่งที่จะทำให้ท่านจะต้องแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นคำว่าอริเป็นเกษตรแต่อย่าลืมสิความหมายดวงดาวเขายังช่วยเหลือกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นต่อให้จะเกิดปัญหาอะไรก็ก็ตามนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนยังสามารถจัดการบริหารจัดการในสิ่งต่างๆมันให้สำเร็จลุล่วงไปได้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องอะไรพระศุกร์เนี่ยมีพระอังคารมาอยู่นะคะพระอังคารมาอยู่ที่เรือนของพระศุกร์ในความหมายคำว่าสหชะคือการดีลการสังคมการติดต่ออะไรต่างๆเพื่อรายได้และผลประโยชน์พระ ราหูมาอยู่เรือนกระดุมพระอ่านะคะเพื่อรายได้และผลประโยชน์ยังสามารถทำให้อ่าตัวท่านนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงสามารถมีมุมมองที่จะแก้ปัญหาเนี่ยได้เกิดความสำเร็จเพราะท่านเป็นเกษตรอยู่บ้านของตัวเองที่อยู่ในหน้าที่ของการงานกรรมะเป็นเกษตรนะเรื่องการงานท่านยังมีความมั่นคงต่อให้จะมีปัญหาอุปสรรคมาทดสอบสติปัญญาของชาวราศีมีนแต่ด้วยดาวพฤหัสเป็นคนมีเหตุมีผลมีมีการมองการไกลมีสติปัญญามีความฉลาดไหวพริบมีความรอบคอบท่านก็สามารถที่ก้าวข้ามปัญหานั้นต่างๆที่เข้ามาทดสอบท่านได้อยู่นะคะอาจารย์มองประเด็นแบบนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักทีเนี้ยดาวความรักของท่านเนี่ยคือดาวพระพุธเนี่ยเดินมาที่อรินะคะมาอยู่เรือนอริอ่าก็อาจระวังในเรื่องของความไม่เข้าใจกันโดยเฉพาะระวังที่สุดอาจจะมีปัญหามือที่สามไม่ว่าจะมือที่สามในเรื่องของความเจ้าชู้ความอะไรของตัวท่านเองหรือคนรักท่านอาจจะมีความระหองระแหงต่อกันนะคะแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกกัน นะคะมันแค่หรือบางท่านอาจจะมีเสน่ห์เยอะทั้งที่เราไม่ได้โปรยเสน่ห์อะไร แต่ก็มีคนเข้าหาท่านตลอดก็ได้ด้วยนะคะก็จะเกิด แบบอย่างเงี้ยทำให้คนรักของท่านเนี่ย หวาดระแวงต่อท่านก็ได้อันนี้คือเรื่องที่จะเกิดนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าต้องเลิกกันนะคะไม่ได้มีความหมายว่าจะเลิกกันอาจารย์ก็ต้องพูดอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะเราก็จะมาดูดาวที่จะย้ายวันที่สิบเจ็ดคือพระอาทิตย์ พระอาทิตย์เนี่ยเดินมาที่ราศีกันบ้านของพระพุธเป็นดาวแลกเรือนกันละนะแลกเรือนปัตตนินะคะอ่าอริปัตตนิอ่าก็จะทำให้เนี่ยแหละปัญหาจะเริ่มคลี่คลายละ นะคะหรือแม้กระทั่งปัตตนิก็ไม่ได้แปลว่าอ่าคนรักในแง่ของชู้สาวความรัก ฉันอ่าคนรักอย่างเดียวอาจจะเป็น อ่าคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้าท่านก็ได้นะคะที่เล็งกับพฤหัสเล็งกับตัวท่านเองเป็นคู่มิตรก็จะทำให้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยอ่ามันดีขึ้นนะคะ ก็อาจจะมองในแง่ของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ อาจารย์มองก็ก็เป็นสิ่งดีสิ่งหนึ่งนะว่า ทำให้ท่านฉลาดอาจารย์มอง เอ่อชาวราศีมีนท่านอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ กำลังอยากจะทำการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ อยากที่จะกอบโกย สิ่งที่มีอยู่เนี่ยเหมือนท่านทำแบบลับๆอยู่ก็ได้นะดาววินาศ วินาศกระดุมพระเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเติบโต ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น นะคะอริปัตตนิเล็งอยู่อาจารย์มองว่ามันไม่ได้แปลว่าการ เสียหายอะไรหรอกมันเป็นการดีซะอีกนะที่คนเราจะต้อง เหมือนกับ พยายามที่จะ หาความสำเร็จของตัวเองจากความสำเร็จของคนอื่นคือมันเป็นการเรียนรู้อ่ะอาจารย์จะแปลอย่างนี้ดีกว่าท่านอาจจะเรียนรู้ จากธุรกิจ ของเจ้านายที่ท่านอยู่ก็ได้ถ้าสมมติว่าท่านทำงานบริษัทนะท่านอาจจะเห็นเจ้านายของท่านสำเร็จแบบไหน คือท่านอาจจะอยู่มานานแล้วท่านรู้วิธีการท่านก็พยายามที่จะ หาข้อมูลหรือทำอะไรตรงเนี้ยแล้วออกไปทำของตัวท่านเองหรือบางท่านก็ โทษทีค่ะหรือบางท่านก็มีทำอยู่แล้วนะคำว่าวินาศลับๆอยู่ในเรื่องของธุรกิจ ควบคู่กับงานประจำอ่ะมันไม่เสียหายหรอกค่ะอาจารย์มองคนเราทำแบบนั้นได้คนเราต้องหาความก้าวหน้าให้ตัวเองถ้าท่านทำอยู่นะท่านจะเกิดความสำเร็จ นะยังเกิดความสำเร็จลาภะยังเป็นเกษตรเนี่ย ในมุมคำว่าดาวพฤหัสกับดาว พระเสาร์พระพระเกศกระตุ้นกันอยู่ในเรือนลาภะนะ อาจารย์ถึงมองว่าในเรื่องของการหารายได้หาผลประโยชน์แบบเทคนิคพิเศษแบบพลิกแพลงแบบฉลาด ท่านยังสามารถ ทำทำได้พฤหัสทำได้นะไม่ใช่ พฤหัสทำไม่ได้ ชาวราศีมีนทำได้นะทำแล้วสำเร็จใหญ่ๆสำเร็จใหญ่ๆอาจารย์ต้องบอกงั้น ดาวพระเสาร์ใหญ่ๆเลยนะคะในมุมคำว่าลาภะเนี่ย ถ้าใครที่วางแผนในเรื่องพวกนี้อยู่อาจารย์มองว่าเกิดความสำเร็จแบบ แบบแบบไม่คาดคิดคาดฝันท่านอาจจะไม่ได้คิดว่ามันมันจะได้แต่อาจารย์มองว่ามันได้ ท่านอาจจะก็ ก๊อปปี้ความความคิด คือไปเรียนแบบแล้วท่านก็ใส่เขาเรียกว่าความคิดของท่านไปคือพลิกแพลงไปเอามาเป็นความความคิดหรือแนวการทำของตัวเองอะแล้วมันเกิดความสำเร็จ ในความหมายลาภะเพราะพระเสาร์กับพระฤหัสมันเป็นดาวคู่พัฒนา นะคะคู่การเปลี่ยนแปลงคู่วิวัฒนาการ อ่านะคะเพราะว่าอะไรพระราหู ก็พลิกแพลงเก่งอยู่แล้วในความหมายวินาศท่านก็อาจจะทำลับๆอยู่แล้วมาอยู่เรือนพระอังคาร คู่ธาตุลมเห็นไหมมฤตยูก็มันเร่งปฏิกิริยาเนี่ยทำให้ชาวราศีมีนจะมีความคิดความอ่านในเรื่องของการพลิกแพลงเก่ง เกิดความสำเร็จในเรื่องของรายได้และผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆเกิดขึ้นความก้าวหน้าเติบโตในชีวิตในอนาคตที่จะดีขึ้นมากๆนะคะก็จะมองประมาณนี้แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะดาว พระศุกร์ เดินมาที่ราศีกันเรือนของ เรือนของพระพุธนะคะก็ยังเป็นดาวแรกแลกเรือนระหว่างพระพุธกับพระอาทิตย์ก็ได้มุมดีในเรื่องของตำแหน่งก็คือเขาเรียกว่าเกษตรนะคะแล้วก็เล็งกับตัวท่านอยู่ นะคะในเมื่อเล็งกันเนี่ยดาวเล็งกันในความหมายดาวที่เป็นคู่สมพลเป็นคู่มิตรต่อกันคู่ทรัพย์คู่โชคก็ส่งผลในเรื่องของความสำเร็จก้อนใหญ่ๆสำหรับท่านในในดาวเงินได้ด้วยเห็นไหมฮะดาวเงินก็พระศุกร์เป็นดาวเงินและ เรือนของพระศุกร์พระอังคารอยู่ เรือนการเงินก็คือพระอังคารใช่ไหมพระราหูอยู่เห็นไหมคะมันก็จะต้องส่งผลแบบนี้เกิดความสำเร็จแบบใหญ่ๆเพราะเป็นคู่สมผลในเรื่องของรายได้เรื่องของผลประโยชน์หรือแม้กระทั่งความรักอยู่ๆท่านก็อาจจะได้ความสนับสนุนการช่วยเหลือเป็นเงินก้อนโตจากคนรักของท่านก็ได้นะ อ่านะคะเนี่ยเขาแลกเรือนแล้วก็ส่งผลแบบนี้ความรักนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ท่านอยากได้อะไรจากคนรักอ่ะพูดได้เลยพูดจาอ่อนหวานกับเขาเนี่ยรับรองได้ทุกอย่างก็ได้หรือเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่าปัตตานีไม่ได้แปลคนรักอย่างเดียวอาจจะแปลเป็นคู่ค้าคู่สัญญาท่าน ลูกค้าท่านอย่างเงี้ยนะคะชาวมีนพูดอะไรลูกค้าก็เออออ้าวสั่งแบบชิ้นใหญ่ๆมีออเดอร์ใหญ่ๆเกิดขึ้นตัวท่านจะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นแบบนั้นนะคะยังมีความเจริญรุ่งเรืองเติบโตไปได้เรื่อยๆนะคะพระอังคารเป็นสุภาอยู่เรือนของพระศุกร์ที่เป็นเรือนมิตรนะคะซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีของท่านมากมายนะคะอาจารย์จะมองอย่างนี้นะว่าในเดือนกันยายนเป็นเดือนที่ดีมากๆของชาวมีนนั่นเองค่ะโอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ